ข้าวเหนียวบ่แต่ว่าต้มมาบ่นี่น่ะ
โดยมันน้อย
อ๋อ กินกินกับข้าวเหนียว
โดย
ตำบักแตงกินกับข้าวเหนียว
โดย
แต่ว่าต้มเอาข้าวน่ะ
โดย
มันได้หลายบ่
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียว
มิขายพร้อม
ข้าว ข้าวมันบ่หลายพี่น้องเอ้ยเนาะข้าวบ่หลายแล้วก็ต้ม ให้มันคุยแล้วก็ พากันตักแบ่งกันกินบัดนี้ ได้มื้อละจักโลไปหาเงินมาซื้อข้าวน่ะ
ได้มื้อได้มื้อสิบพันไปซื้อข้าว
ได้มื้อสิบพัน
โดย
ไปเฮ็ดเวียกหยังอะน่ะ
ก็นะไปเอาดำเราไปลูกกา
ว้าพี่น้องเอ้ยเนาะ หมอเปิดพางพางพี่น้องเอ้ย เนาะ เปิดพามามื้อนี้ก็ อ่าพบพ้อทาง น้องกิ๊กพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้มาโดนพอสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้กำลัง สุมไฟ ใส่หม้ออยู่พี่น้องเอ้ยเนาะต้มหยังอันนี้
ต้มหน่อไม้
น้องกิ๊ก ฮะ
ต้มหน่อไม้
ต้มหน่อไม้ โอ้โดยสบายด
สีบายดี
พี่น้องเอ้ยเนาะจื่อว่าอะไรอยู่บ่นี่
จื้อ
จื่ออยู่นึกว่าบ่จื่อนะเนาะ <laughs> มื้อนี้ก็มาหาทางน้องกิ๊กเพิ่นคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะโธ่มาพร้อมบรรยากาศร้อนๆพี่น้องเอ้ย กับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ บ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ย ก็ยินดีต้อนรับตามเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะเอามื้อนี้เดินทางมาไกลในเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะมาบ้านดงกึมพี่น้องเอ้ยเมืองอาจสะพังทองแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ยเนาะเดินทางมามื้อนี้ก็ อ่าซื้อข้าวซื้อน้ำมาให้ทางน้องกิ๊กเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะเนื่องจากบ่ได้มาดน เดือน สองสาม เดือนนะบ่อยากก็บ่กลัวพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าโธ่เป็นจังใดทางน้องกิ๊กเพิ่นเนาะเฮ็ดอ่าไปหารับจ้างรับหน้าอยู่บ่หรือว่าจังใดตอนนี้อีหล่ะ
จาง
ฮะ
จางลูกกา
รับจ้างลูกก้าบ่ให้มันยืนอยู่ห่มพี่ละ อืม ไปอยู่เนาะ เออไปไปรับจ้างอยู่ไส อ่ะเอาไมค์ก่อน ฮะ ไปไปรับจ้างลูกก้าอยู่ไส
อยู่ อยู่หน้าเขา
เอ่อมื้อนี้บ่ได้ไปบ่มื้อนี้
บ่เขา บ่ได้จ้างเขาเจ้าบ่ได้จ้าง
เขาบ่ได้จ้าง
โดย
เอ่อเมื่อบ่เมื่อเมื่อลูกก้าอยู่หน้าบ่าวบ่
บ่มีน้ำ
ไปบ่ ฮะ <laughs> ไปบ่ <laughs> ไว้ว่าหยอกทางน้องกิ๊กเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้ายพี่น้องเอ้ยบ่คิดบ่คิดอีกล่ะอ่า อ่าโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะกำลังต้มหน่อไม้ติล่ะ
โดย
อืม แถวแถวบ้านเจ้านี่เพิ่น อ่าดำนาหลายเริ่มเริ่มดำหลายคนแล้วบ่
ยังเริ่มยังบ่ได้หลายปานใด
เอ่อยังยังบ่ทันได้ดำหลายปานใด
โดย
กำลังเริ่มบ่
โดย
เอ่อ บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่เดี๋ยวนี้น่ะ
บ่ได้เข้าเฮายามลงนาเลย
อ๋อปิดแล้ว
ไผก็บ่ได้เฮาโดย
ปิดโรงเรียนแล้ว
ปิดโรงเรียนแหละ
อืมเดือนไหนยังสิได้เข้าต่ออีกบัดนี้
เดินเขาเรียกเดินเก้า
เดือนเก้าพู้นดำนาช่วงดำนาแล้วเนาะ
โดย โดย
เออโดยโดย พากันไปเฮ็ดหยังซะซุมื้อนี้
ไปหาหน่อไม้
หาหน่อไม้
โดย
มีบ่
มี
มีช่วงนี้เนาะ
มีหน่อไม้
มีบ่มีก็เต็มหม้อพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เออต้มต้มไว้กินบ่หรือว่าต้มไปขายนี่
ต้มไว้ต้มไว้ขายบ่มีเงิน
ต้มไว้ขาย
โดย
บ่มีเงิน
โดย
เออ
บางมื้อก็ขาดๆเขินๆ
เออ บางมื้อก็ขาดๆเขินๆว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นจั่งใดซะพากันอยู่กันกินได้ใดบ่าวบ่ได้เข้ามาโดนแล้ว
ข้าวน้อยนึงก็ต้มกิน ขึ้นเบิ่งโลดดิเหินข้อยหั้น
เป็นจั่งใดล่ะ
ข้าวนึ่งน่ะเดินปั้นซำน้อยๆหนึ่งแม่ข้อยไว้ให้น้องข้อยกิน
อ๋อข้าวหน่อยหนึ่งพากันต้มต้มกิน
โดย โดย
บ่พอกินบ่
โดย
อืมเนาะจะไปเหยียดพื้นนะ อ่า อ่าพู้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เป็นจั่งใดก่อนสบายดีดู
สบายดี
เอ่อ
สบายดี
พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า อ่าตกเตียงอะไรทางนั้นเนาะ
เออซูนค่อยปุแล้วเลย
หืม เรื่องสวน
โดย
จะปลูกหยังอีกล่ะ
ปลูกมักแตงแม่ค่อยปลูก
ปลูกหมากแตงใช้ใช้พาพาไปเบิ่งดู อ่าปลูกปลูกหมากแตง
โดย
สวนเจ้าบ่นี่น่ะ
โดย
โอ้เนาะ ดูมันแล้วสบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะมาอีกมื้อนี้ ปลูกหมากตุ่มหมากแตงหมากถั่วแม่นบ่ได้บ่นี่ ฮะ
โดย
อ๋อโตเต็มปึ้งอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ มีหมากอยู่บ่หมากถั่วน่ะ
ปิดแน่เลยมันยังบ่เป็นหลาย
ฮะ ยังบ่ทันเป็นลายปานใด
โดย ปิดแน่เลย
โอ้ผู้เครือมันแก้วเต็มอยู่นี่ อ๋อผู้พี่น้องเอ้ยเนาะ
มีมาแตง เด้มาแตงค่อยเป็นแล้ว
เออ
น้องค่อยปิดตลอด มาซ้ำนี้น้องค่อยปิดค่อย้ปิด
โอ โหหมากแตงหมากใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ เออพู้นน่ะ เจ้าบ่ปลูกอันนี้นะ
โดย
เอ่อหมักทั่วก็เป็นอยู่บ่มันมันเป็นอยู่บ่หรือว่ามันหรือว่าปิดหมากบ่แล้วอันนี้นะ
ยังมันยังบ่ มันยังบ่เป็น
โหมาแข่งกันหลายแท้นี่
นี่นี่มาตัวนี้กันนี่มาเนี่ย
เอ่ อ
มันยังบ่เป็นไรคักบ่
โอ้มาแข่งมาเครือครับพี่น้องเนาะต้นเก่าบ่นี่ล่ะ มาแข่งนี่นะ
โดย
ต้นเก่ามันบ่
ให้กินคู่มือบางมื้อบ่มีข้าวกิน
อืม บางมื้อมื้อ ใส่ใส่ ไปเบิ่งดู
นี่ได้มาตัวแบบนี้นะ
ไปกินแบบใดน่ะ
กินมามัน เขาจะปิดกลางมันออกแบบนี้
กินแบบนี้เลย
โดย
เว้าไปมันกินแบบนี้เลย
โดยเขากินแบบนี้แล้ว
กินแต่มาแข้งนี้ได้หลอกนี้
บ่ได้ดอกแต่ให้กินขึ้นปิดขึ้นกินกูมือ
อ่า กินมาแข้งกับข้าวจ้ำแจ่วกินบ่
โดย
เออมันมันบ่กัดปากจะบ่จะกินแบบนี้
มันบ่ได้ขาดได้
บ่ได้กัดบ่
โดย
เออ เฮ็ดกินไป
มันจะเก็บ ผักหญ้าแถวสวนนี่แหละ
เอ
ไปกินเดี๋ยวมานั่นก็หา
อ แตงเนาะ เจ้าปลูกเองเจ้าบ่นี่น่ะ
โดยปูกับแม่ค่อย
ปลูกกับแม่ โอ้ยพี่น้องเนาะ <laughs> กินมะแข้งมะเขือคือเก่าอยู่ไปไปออกไปมันยุงไป ยุงหลายไป
ทงเกินงานก็แตก
ใบมันคืองามแต่หมากคือบ่มีอันนี้มะแตงกะ
ปิดแล้วนี่นะน้องค่อยปิด
พี่ซุมื้อบ่พี่ไปขายบ่นี่ล่ะ
โดย ไปขายและเข้ากิน
อื ม พี่ไปขายไปเนาะออกนอกไป ปลูกมุงปลูกมันอยู่พี่น้องเนาะเพิ่นกะ อ่า
หาหยัง มันไกลแล้ว
ไปไปออกนอกก่อนไป ออกนอกไป
บ่มี
ฮ้อนไป
เอาก่อนเอาก่อน
โอ้มันนี่ก็ยังช่วงเดือนไหนมันยังจะเป็นหัวนี่
อืมถือถือ ตากัน
เอาน้ำนี่บ่ได้รดน้ำแต่ว่าเดี๋ยวนี้ฝนตกใส่บ่
ฮด ฮดด้วยจะได้เขาเขาฮด
อ่า เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นมาอีกวันนี้เพิ่นปลูก อ่าหมักถั่วหมัก แตงพี่น้องเอ้ยหลายอย่างหลายแนวอยู่ได้นี่เนาะ
โดย
อ่าเจ้าบ่ได้มาหาน้องเพิ่นโดนพอสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้เพิ่นซานเพิ่นก็ อ่า เจ้าให้บ่าวขึ้นไปไปเบิ่งหยังกินนี่อยู่เฮือนเจ้าน่ะ
ไป
ฮะ เจ้าให้บ่าวขึ้นไปเบิ่งหยังอยู่เฮือนเจ้าเข้าบ่
โดย
ฮะ
โดย
เออโอ้ ไม้ตอกเพิ่นพี่น้องไม้พื้นบ่นี่นะ
โดย
โอ้ทางเอื้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยสบายดีเอื้อย โอ้โหทางพ่อแม่เพิ่นก็อยู่เบิดทุกคนเลยมื้อนี้เนาะ อยู่ครบเลยมื้อนี้ <laughs> บ่ได้ไปอันบ่รับจ้างรับหน้าบ่ อ๋อยังบ่เขาเจ้าเขาเจ้าบ่ทันได้ลำ <laughs> กำลังเริ่มเนาะ อ่าเดี๋ยวเบิ่งขึ้นมาเทิงเฮือนก่อน เออโตพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าคืนบ่ย้านลมบ่นี่อีหล่ะ
ยันลมค่ะ
อ้าโตไม่เป็นเพิ่นก็พี่น้องเอ้ยเนาะ เออโต ระวังโดมเด้อเด้อลงมายามกลางค่ำกลางคืนนี่เห็นหุ่งอยู่บ่นี่ ไฟโซลาร์เซลล์ยังหุ่งอยู่บ่อันบ่าวซื้อมาให้ตอนนั้นน่ะ
มันบ่ฮู้คัก
ฮะ
บางมือมันไม่เปิดบาง
เออมันบ่มีไฟบ่จักบ่
มันบ่ได้
อ่า เออมาล้างถ้วยนะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า พากันกินข้าวกับหยังซะมื้อนี้เช้านี่
เข้านี่แหละ
ใช่
เดี๋ยวเข้าได้หม้อน้อยนั่นแหละ
เออ ข้าวเหนียวบ่แต่ว่าต้มมาบ่นี่น่ะ
โดยมันน้อย
อ๋อ กินกินกับข้าวเหนียว
โดย
ตำบักแตงกินกับข้าวเหนียว
โดย
แต่ว่าต้มเอาข้าวน่ะ
โดย
มันได้หลายบ่
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียว
มิขายผม
ข้าว ข้าวมันบ่หลายพี่น้องเอ้ยเนาะข้าวบ่หลายแล้วก็ต้ม ให้มันคุยแล้วก็ พากันตักแบ่งกันกินบัดนี้ ได้มื้อละจักโลไปหาเงินมาซื้อข้าวน่ะ
ได้มือได้มือสิบพันไปซื้อข้าว
ได้มื้อสิบพันไปเฮ็ดเวียกหยังอะน่ะ
โดย ก็นะแล้วดำเราไปลูกก้าค่อยกลับไปทางอื่น
ไปโลกาไปโลกาอยู่ไสล่ะ
โดย ลูกก้าดูหน้าข้าเจ้าพุ่น
อืม ไกลบ่หม้องไปโลกาน่ะ
ไกลย่างไป ความน้ำเสไป
ย่างไป พ่อเจ้าก็ไปบ่
ไป
อ่าแต่ว่าช่วงนี้คนยังบ่ทันได้ลำหลายปานใด
โดย
ก็เลยยังบ่ทันมีคนจ้างบ่
โดย
อ๋อ อ่าไผสิตักน้ำขึ้นมานี่
ค่อย
เจ้าบ่
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยครับเพิ่นก็ โอ้ย้านล่มเด้ขึ้นมาก็ได้ อันนี้บ่ข้าว ข้าวที่ว่าอัน กินน่ะมันเป็นข้าวเจ้าบ่คือข้าวเหนียวนี่
โดย ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
โดย
เออข้าวเหนียวแต่ว่าเอามาต้มกินนี่
โดย
อ๋อ เปิดแล้วก็อัดไว้ได้ล่ะมันจังแมงวันบ่ตอม อืมไล่ออกก่อน ออกแล้วบ่แมงวันน่ะ อ่า
กินตะเกอใส่ตะเกอ
อ่าวันนี้มีหยังก็ดีเนาะ
โดยบ่ไม่ยังหา
เบิดแหละ
ยังยัง ฮะเรื่องไม่ยัง
บ่ได้แป้งนัวเบิดแหละ
โดย
บ่มีหยังเลยอยู่ในนี้น่ะ <laughs> โอ้ยผู้ละถ้วยบ่วงก็เป็นตาตกแท้ อ่าปะไว้สิบ่ย้านมันตกบ่นี่ล่ะ อืมบ่มีไม้แป้นสิมาใส่บ่นี่น่ะ
ยังไม่ใช่ นี่แกงหน่อไม้นี่กินกับข้าวหุง
อ่า เออระวังเด้อนี่เด้อย่างลงมาลมเด้อนี่โอ้แกงหน่อไม้ก็เต็มหม้ออยู่เนาะ
โดย
เออสอบเข้าบ่นี่ฮะ
โดย
แม่นบ่นี่
โดยบ่แม่นได้เข้านี่นะทุ่งหญ้าได้ทุ่งหญ้า
อืม
จะแม่น
บ่มีในปิดไว้บ่แกงอันหน่อไม้นี่
บ่มี
บ่มี
นี่รอมื้อเช้านี่หมอแตงนี่ก็
ไผโลม
เฮ้ยน้องเคยลงมา
เอาหมักแตงบ่เอาหมักหมักแตงนะเอ
โดย
อ
หอยปึ๊ดอืม
สิเฮ็ดหยังบาดนี่
ปิด
ส่งก็คือขาดแท้
มอยตัวเดียวนี่
ฮะ
นี่ตัวเดียวนี่
มีตัวเดียวนี่เสื้อผ้าว่าเอามาให้ตะกี้ลายๆนี่จะไปว่าไว้ใช้เบิดเลยฮะ
มันน้อยมันบ่ลม
อ่าซะมายังซานี่แป้นยังไงกระโตกยังไง
กระเวน
กระเวน
กระเบนซอยเข้า
กระ กระเบน
โดย
กระเบน
โดยกระเบน
บ่ถืออยู่บ่ ฮะ
กระเบนซอยเข้า
บ่ถือบ่บ่ถืออยู่บ่นี่
ถือ
กระเบนช่วยเข้า
โดย
เอ่อช่วยใช้แบบนี้บ่นี่นะ
โดย
บอกเพิ่นกระตกตะกี้แต่เก้า
ตะกี้ตะเก้า
โอ้กระโตกแต่หล่นแล้วเนาะ
โดย
อืมอืมอืมแต่แต่ปีแล้วนี่พี่น้องเนาะหลายปีแต่แล้วนี่เนาะ
โดย
<laughs> เพิ่นเอามาให้กระโตกไว้พี่น้องเอ้ยกระโตกช่วยเข้า
ไม่กระตุกไว้
อืมนี่ก็มองอยู่มองครัวเพิ่นพี่น้องเนาะเพิ่นเกาะมา
โดย ก็จะได้ห้องน้ำบ่มีห้องน้ำถ่าย
ฮะ เจ้าได้ห้องน้ำ
โดย
อืม
บ่มีห้องน้ำดึกดื่นกับจี้อยู่ป่า
เฮ็ดเฮ็ดอยู่ไสเฮ็ดอยู่ไสกันแม่นบ่เฮ็ด
ก็อยากเฮ็ดดูแถวนี้นี่นี่แล้ว
เฮ็ดได้บ่
โดย
เพิ่นให้เฮ็ดอยู่บ่
ก็อยากได้
ที่เจ้าอะแม่นที่เจ้าอยู่บ่ล่ะ
โดย
แม่นอยู่บ่
โดย
อ่าเฮ็ดได้แม่นบ่
โดยเฮ็ดในข้อดีกว่าบอก
อ่า <laughs> อยากได้ห้องน้ำบ่
โดย
อ่าซุมื้อนี้ซุมื้อนี้ข้าวอยู่ไสซะซุมื้อนี้
ป่าปุ๊ปไกลๆนึง
เอา เข้าป่าพุ
โดยย่างไปเพื่อสิฮอด
อ้าวเนาะเข้าป่าเข้าดงพู้นเนาะ
ฮอดป่าปุ๊ โดย
<laughs> ยามนี้มาแฮ่งลำบากแหล้วเนาะ
โดยมีห้องน้ำ
เออ อยากได้ห้องน้ำเพิ่นว่าพี่น้องเนาะน้องกิ๊กเพิ่นก็
โดย
อาโธ่
หมู่ได้หมดแต่ห้องน้ำเถอะ ยามร้อนยามร้อนข้อยก็นอนร้อนเด้มีพัดลม
อืม
นั่นเด้เนาะ
นอนอยู่นอกพี่บ่
โดย
เออตัวผู้พาพาก็คือเบิ่งเพไปได้อีหล่ะบ่
โดยมันฮักแล้ว
โอ้เพไปเลยเนาะ
โดย
โอ้หลายปีอะไรพี่น้องเนาะสองสาม
โดย
<laughs> ตั้งแต่เฮ็ดเรือนให้เพิ่นแล้วนี่ก็ตั้งหลายปีแล้วมันจนขาดจนผุไปแล้วเนาะ
โดยนะ
เออนอนอยู่นี่เลยบ่บ่ได้กางมุ้งบ่
บ่มุงมุงมุงไม่ข้อยนอนนอนอยู่พี่ห้องข้อยหา
นอนอยู่หม้องใด
พี่ห้องข้อยอยู่พี่
เออจะนอนอยู่พี่บ่
โดยห้องข้อยก็บ่ทำ
เออพู้นน่ะเสื้อผ้าก็พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> โอ้ยเนาะเพิ่นก็นอนคั่นห้องไว้ให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะอา
ไฟนี่นะมันบ่มันคือมันบ่ไต่มื้อแลง
เข้าออกนี่เลยบ่นี่ประตูบ่นี่น่ะ
บ่มันหาไฟนี่นะมันหึมมืดฝนมันสิบ่เปิดมื้อแลง
อ่า
มันบ่เปิด
เอาเวลาเวลามันบ่แลดมันก็บ่มีไฟ
โดย
ไฟแสงอาทิตย์อันนี้ก็
มันบ่แลแล้วก็บ่มีคุมื้อ
เออ เฮ็ดได้สองปีสามปีได้พี่น้องเนาะเรือนของทางน้องกิ๊กก็ทางบ่แสนนี่ได้เป็นผู้ดำเนินการเฮ็ดให้เพิ่นตั้งแต่หลายปีแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย นี่สุนัขเห็นข้อยตอน
อืมยังใช้อยู่บ่ซักไว้เด้อยังบ่ได้ลงบ่ได้เข้าโรงเรียนก็ซักไว้เด้อ
ข้อยชักไว้แล้วพับไว้นี่นี่
โดย
อยู่ห้องข้อย
ไปลงกะล่างบ่บัดนี้ปะโอ้ร้อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะมันอ้าวฝนสิตกอีกแล้วเว้ยบัดนี้เนาะไปมากับทางหมอจิตเพิ่นมื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าโตอ่าหมอจิตเนาะ
อ่ะสบายดีเด้อ
โดยโดยอ่าเจ้าจับกล้องให้ข้อยแหน่เนาะ
มา
อ่าบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยเนาะข้อยถ่ายกับน้องเพิ่นโดนแลจักหน่อยเพิ่นสิปิดคอมเมนต์ข้อยอีกแล้ว
เนาะ
<laughs> โดยสบายดีเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่ามาน้องกิ๊กมาพี่ละย่างมาพี่ คือจังผู้ใหญ่แล้วน้องกิ๊กอะเนาะอ่า
ฮะ
คือจังผู้ใหญ่แล้วเนาะ
บ่คือเก่าอยู่น้อยก็จังคือเก่า
<laughs> ยังยังน้อยคือเก่าบ่โอ้ยพี่น้องเนาะพอดีว่ามื้อนี้ก็ซื้อข้าวมาให้ทางน้องเพิ่นพี่น้องเนาะอ่ามีทางผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางอันอ่าเกาหลีพี่น้องเนาะเพิ่นได้ฝากเงินมาอ่าทางบ่แสนเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นก็เคยชดช่วยน้องเพิ่นมาโดยตลอดนั่นแหละพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นก็ฝากเงินมาให้ซื้อข้าวของอยู่ของกินมาให้ทางน้องเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ยก็ขอขอบคุญขอบคุณทางอ้ายเพิ่นหลายๆเด้อเนาะขอให้อยู่ดีมีแรงพี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะอ่าก็นี่แหละพี่น้องเนาะซื้อมาห้าสิบกิโลแต่ว่าแบ่งครึ่งกับกับบ่จิตเนาะอ่าถือช่วยกันพี่น้องเอ้ย
ได้อยู่บ่ล่ะอ้ายเอ้ย
อื้อ มา
เข้านะ
<laughs> เอารถบ่จิตก็ได้เอารถบ่จิตก็ได้อืม ไปครับขึ้นไปนั่งอยู่เทิงพู้น
มานั่งพี่
เออ ฝนสิตกบ่จักแลนี่เนาะแต่เก่ามาบ้านน้องกิ๊กนี่ฝนตกแล้วแต่เก่าเนาะ
นี่ เออ
อ่ามาเทิงมานี่ก็ได้
นั่งนี่
เตียงเพิ่นก็ไปเคลื่อนย้ายบ่ได้แล้วนะเนาะ
เออ
<laughs> เก้ย เออ อ่า เออ อ่าซื้อข้าวมาพี่น้องเนาะ
ปิ๊กปิ๊กอันนี้นะมดแดง
อ่า เออหมูแดง ข้าวสองกระสอบพี่น้องเอ้ยแต่ สอบละยี่สิบห้ากิโลเนาะ รวมกันกับพอดีเป็นห้าสิบโลคือเก่าพี่น้องเอ้ย อืม โอ้
มุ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 
อ่ามี
มุแดง
มาม่าเนาะ
ใน
แป้งนัวพี่น้องเอ้ย
อืม
น้ำตาล ขึ้นไปเบิ่งเรือนครัวน้องกิ๊กน้องกิ๊กกินนี่คือบ่มีหยังเลย เบิดอ้อยต้อยเลย
น้ำตาล
บ่ได้ซื้อบ่แต่เก่าได้ซะแบบพากันกินได้ซะคันว่าบ่มีน่ะ
น้ำตาล น้ำปลานี่นะน้ำปลา
น้ำปลา <laughs> น้ำปลาพี่น้องเอ้ยเนาะปลาแดก แม็กกี้เนาะ
ปลา
อ่า นมมาหามานมเอาแค่กิน
นมมานมมา
อ่าบ่ดื้อเด้อบ่ดื้อเด้อ
ปลายไว้ปิดปลายไว้
อ่าตัว ไปจับมีดในหั่นน่ะ
เออ
เอา
เบนเอาเบน
หาพาเพิ่นไปดินก่อนพาเพิ่นไปดินก่อนเนาะ <laughs> มันบ่อยู่บ่ เออ
เอาแกง
ปลาแดกพี่น้องเอ้ยเนาะ
ปลาโป
พาเพิ่นไปย่างเล่นก่อนเด้อ
น้ำปลา
อืม
มันบ่น้ำปลา
ปลากระป๋อง มากินบ่ปลากระป๋อง
ปองมากิน
มากินอยู่
เดี๋ยว
อ่าปลากระ
ปานค่อยอ่ะปองนึงสิบห้าพันปลากระป๋อง
ปลากระป๋องหนึ่งอันใด
ดู
อ๋อนี่พี่น้องแพ็คหนึ่งมันก็แสนสี่สิบห้าพันได้เดี๋ยวนี้เนาะแต่ก่อนน่ะมันเท่าไหร่ก็ เก้าสิบพันเนาะแต่ก่อนเนาะเดี๋ยวนี้บ่ได้เลยพี่น้องเนาะ แสนสี่สิบห้าพันกีบ
ในบ้านค่อยยัง ยังยังปองสิบห้า
อ๋อ
นมเนี่ยยังปองหกพันนมปองน้อยๆนึง
อืมแพงเนาะ
ดู
<laughs> โดยคิดเอาย่างเอาขนมอยู่ห่ะ อืมซื้อ โดย อ่าข้าวต้มขนมนำพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าขอบใจหลายๆว่าจิต นี่ขนมพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ตอนนี้ก็ยังสี่สิบสามพันแหละพี่น้องเอ้ย อ่าแต่ว่าเป็นเงินเงินบาทนี่ก็
เชื่อจังได
อืม
ไปเฮ็ด
มันขึ้นตลอดเฮา
อี
อ่า
เก่า
แม่นๆแต่ว่าเป็นเงินกีบนั่นแหละเด้อพี่น้องเด้อเนาะ นี่ ข้าวต้มขนมเด้ออีหล่าเด้อ อ่าซื้อมาฝากมาต้อนมื้อนี้ก็ อ่า แล้วก็สิเอาเงินให้เพิ่นก่อนเพราะว่ายัง ยังเหลืออยู่พี่น้องเนาะเงินที่ว่าซื้อเครื่อง เงินที่ว่าบ่แสนซื้อข้าวซื้อน้ำเนาะ อ่าของใช้ในครัวเรือน ยังเหลืออยู่หนึ่งแสน ห้าสิบพันกีบพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เอาอีกละเอาไว้ซื้อ ใช้จ่ายเด้อ
โดย ขอบคุณพ่อใหญ่ใจดีเด้อสาธุให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเด้อสาธุ
โดยโดย อ่าผู้ใหญ่อยู่ทางผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางเกาหลีเด้อ
โดย
อ่าเพิ่นฝากเงินมาพี่น้องเอ้ยเนาะให้ทางบ่แสนซื้อข้าวอ่ามาให้น้องกิ๊กพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็
น้องกิ๊กก็จะ
เคยชดช่วยทางน้องกิ๊กมาตลอดอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเรื่องข้าวเรื่องน้ำ
น้องกิ๊กก็ บ่าวมาเทื่อใดก็น้องกิ๊กก็ไม่จ่อย
เอ่อกินได้หลายแหละข้าวอีหล่ะ
มันมีหลายแน่เนาะ
บ่มีหลาย
อ่า พากันเฮ็ดหยังซะเอื้อยซุมื้อนี้
บางทีฝนตกก็ไปหาดำนา
อ่าเดี๋ยวมื้อนี้มื้อนี้เป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้
บ่ได้ไปมื้อนี้
ยังบ่มีบ่ช่วงนี้
โดยแต่เจ้าบ่มีน้ำ
บ่มีน้ำก็บ่มีน้ำ
อ่า
ดำยังบ่ทันได้ละ
เอาสมมุติว่าอ่าระหว่างที่แบบว่าบ่แสนบ่ได้ซื้อข้าวซื้อหยังมาให้นี่พากันอยู่กันกินได้ไดซะพากันหาแบบใด
โอ๊ต
ได้เงินสิบสามพันก็ไปซื้อดำโลสองโลมากิน
ตัวสองโลมาต้มกิน
ต้มคือบ่แสนเห็นมื้อนี้แหละต้มกิน
อ๋อ อื
มันบ่พอกันกินเด้
ม ซื้อมาได้มาเทื่อละเทื่อน้อยแล้วก็ต้มกิน
โดย
โดย
มื้อใดบ่มีท้องกินก็กินหมี่ดำห่อดำแดง
อื ม
โดย
แบบว่าไล่มาเทื่อเล็กเทื่อน้อยก็พากันต้มกินข้าวก็บ่ได้บ่ได้บ่บ่ได้นึ่งนะพี่น้องเนาะ
โดยเอฟ
โดย
โดย
อ่าคันว่าสิซื้อหลายก็แบบ อ่ามัน
อย่าเฮ็ด
เงินบ่พอว่าซั่นซะเนาะคันก็สิซื้อหลายบัดซื้อหั้นซื้อนี่นำแหน่บัดนี้
ไป
อา
ไป
อ่าพากันสู้ๆต่อไปนั่นแหละเอ้าก็คือสิได้หลายเติบได้ได้ฮอดเดือนอยู่บ่นี่ฮอดบ่เดือนฮอดบ่เดือนหนึ่ง
โดย
อ่า ระหว่างที่ว่าบ่แสนซื้อมาให้นี่ก็หามาไว้หาตุนมาไว้เด้อ
โดย
หาหาเงินแล้วก็ซื้อข้าวมาตุนไว้เนาะ
โดย
อ่าบ่ให้มันเบิดคักหั้นนะเอื้อย
โดย
อ่ามันจั่งท่วงทันเวลาเราเบิด
เดี๋ยวนี้ก็หาเทื่อละโลสองโลแหละ
อืม
มาต้ม
ยามเราหาเงินได้เราก็ซื้อมาไว้เนาะ
โดยมาต้มกินเทื่อละ
อ่า
โดย
นิดเทื่อละน้อย
ซื้อตุนมาไว้พี่น้อง
มาต้มกินบางมื้อก็ขาดเขิน
อืม บางมื้อก็ขาดเคินเพิ่นว่าพี่น้องเนาะ
เก็บผักในสวน
บางมื้อก็บ่ได้กินเลย
มามากินกับแจ่ว
อื
บ่มีข้าวกินกะ
ม จุดหนักๆอีหลีก็คือข้าวพี่น้องเนาะทางน้องกิ๊กเพิ่นนี่ อาโธ่ ข้าวเป็นหลักว่าแล้วก็เนาะหานำบ่ท่วงบ่ทัน
โดย
ถ้ามีข้าวไว้หลายๆก็หาเงินมาตุนไว้เนาะ
โดย
โดย
อ่าเก็บไว้ทอนไว้ซื้อข้าวซื้อน้ำคือหัวหนูแท้บัดนี้
โอโน่และอายน้องดึกมีดเสือ
เอ้า
เด็กเดือแหนนี่ก็
<laughs>
เดือแหนนี่ก็ถึงพาฝัน
อ๋อโธ่
เลย
ระวังได้เนาะผ้ามีดอย่าบ่ให้เล่นเด้อเด็กน้อยนะ
โอเคเอาเด้อ
ไผสิให้เพิ่นเล่น
แมงวันต่อพี่เด็ก
ผ้าเล่นมีดเอาไว้หม้องไว้มัน
เลย
ซอกดีกบ่ให้เพิ่นเห็นน่ะ ถึกหม้องเจ็บก็เจ็บเด้เนาะถึกหม้องโอ้
ไปหาหน่อไม้เลยกับเอยนี่นะไปหาหน่อไม้เดี๋ยวจะไปเฮ็ดได้ได้ยังหายแบบ
อา
เฮ็ดน้องนะพุ่นเล็บแผลนะน้องนั่น
บางเทื่อแทงกันได้ซะเนาะมันก็โอ้ เป็นตาย้านได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่ไม่
<laughs>
เงินน้ำไม่กี่
เออ
บ่ไม่
เอาๆบัดนี้เนาะ
โดย
ถือว่ามาฮอดมาถึงทางน้องกิ๊กเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเรื่องในครอบครัวเพิ่นก็เรื่องข้าวเรื่องน้ำคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าขาดแคลนอยู่ตอนนี้ก็
น้ำตา แม่นบ่น้ำตา พี่กูเว้านะพี่ กูเว้าอันนี้พี่
บ่ได้มาหาเพิ่นโดน
อะไร
ซื้อข้าวซื้อน้ำซื้อของครัวมามีมาม่านำพี่น้องเอ้ยมาให้เพิ่น
แม่น น้ำไม่กี่
เบิ่งเอา
อ่าเอาพอได้อยู่ได้กินเนาะอ้าวขอจิตขอบใจหลายๆเด้อเนาะพี่น้องเอ้ย
นี่น้ำตาเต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 ป้า จืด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 
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะหันมาอีกบัดนี้รถ ว้าโธ่
อืม
บ่จิต ฝนสิตกหามเฮาแล้วบาดนี้
มาบ้านดงกึมเท่าใดพุ่นจกกระเทือพี่น้องเอ้ย
<laughs> โอ
ฝน้มา
ยเนาะมาพฟ้าพฝนเนาะ ยังบ่ทันได้ดำนาบ่ทางนั้นเนาะ กำลังเนาะกำลังเริ่มนะบ่แล้วก็เนาะทางใดก็ <laughs> เออ
เริ่มดำให้ดำหน้าแล้วก็เดี๋ยวนี้
ใกล้แล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้กินข้าวใหม่แล้ว
<laughs> เอาๆโอเคแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็ทางบ่แสนสิได้ขอตัวจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเข้ามา หาทางน้องกิ๊กมื้อนี้เนาะซื้อข้าวซื้อน้ำมาให้เพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะทางอัน อ้ายใจดีเนาะที่ทางเกาหลีเด้อพี่น้องเด้อเนาะเพิ่นได้ชดช่วยเข้ามาซื้อข้าวซื้อน้ำ อ่าให้กับทางน้องกิ๊กที่ยังคิดอ่า คิดฮอดคิดถึงทางน้องกิ๊กอยู่เนาะก็ชดช่วยทางน้องเพิ่นเข้ามาก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะ จุดสำคัญเพิ่นดีๆก็คือเรื่อง ข้าวนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็ภายในครอบครัวเพิ่นหานำบ่ท่วงบ่ทันเพิ่นก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ จักสิเฮ็ดจั่งใดได้เงินค้ำมาก็ได้เล็กๆน้อยๆมาแล้วก็ พอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำมา อ่าไว้กินก็บ่ท่วงบ่ทันซ้ำเพิ่นก็พี่น้องเอ้ย เนาะก็ช่วงนี้ก็ไปหารับจ้างลำไร่ลำนา หาได้เงินมาเล็กๆน้อยๆแล้วก็ซื้อข้าวมาแล้วก็ต้มกินมันซะพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาจั่งใดก็ให้ครอบครัวเพิ่นสู้ๆต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเนาะทางบ่แสนสิได้ลำลาขอให้พี่น้องไว้ความผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำสำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะขอตัวลำลาแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเนาะพี่น้องเนาะ